ไมเขาถึงมองแบบนั้นล่ะเรา toxic จริงเหรอทำไมเขาถึงคิดกับเราแบบนั้น
Trait หรือว่าคุณลักษณะของความ toxic เนี่ยจริงๆมันมีคุณลักษณะของมันอยู่สำหรับพี่ก่อนละกัน มันไม่มีนิยามที่ถูกต้องหรอกแต่สำหรับพี่ที่ทำงานกับคนมาจำนวนมากก็เจอทั้งที่ toxic แล้วก็ไม่ toxic แล้วกันเมื่อไหร่ก็ตามที่บรรยากาศรอบตัว บทสนทนาของคุณอ่ะหรือของเราอ่ะพูดออกไปแล้วอ่ะแล้วมันทำให้บรรยากาศรอบตัวมันตึงขึ้นอ่ะหรือมีแรงกดดันในเชิงลบเยอะขึ้นเนี่ยอันนั้นแบบสัญญาณที่หนึ่งเลยของความ toxic ถ้าต้องถามตัวเองว่าแล้วเราทำหรือเปล่าถ้าเราทำแล้วเราเพิ่มความระอุเพิ่มอุณหภูมิมันใช้คำว่าเพิ่มอุณหภูมิถ้าเราทำแล้วอุณหภูมิของห้องมันเพิ่มขึ้นแปลว่าคุณมีโอกาสแหละเพราะไม่มีใครอยากจะอยู่ในห้องที่อุณหภูมิสูงถูกไหมในข้อแรกข้อที่ 2 ก็คือเวลาเราพูดอะไรสักอย่างเราพยายามหาคนผิดหรือเปล่าถ้าบทสนทนาของเรามันเป็นการพยายาม blame หรือเป็นพยายามในการหาคนผิดมากกว่าการแก้ปัญหาเนี่ยนี่สำคัญนะหาคนผิดมากกว่าการแก้ปัญหาให้ทุกอย่างไปต่อได้แปลว่าเรา toxic แน่นอนเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพยายามจะหาคนผิดมากกว่าการแก้ปัญหาให้ทุกอย่างไปต่อได้มันคือการที่เรากำลังหาแพะไม่มีใครอยากโดนเป็นแพะอันนี้ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ก็คือว่าเวลาเราพูดอะไรก็ตามในที่ประชุมเนาะเวลาเราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งเราให้ความสนใจกับการจัดการประเด็นที่อยู่ข้างหน้าได้ หรือให้ความสำคัญกับการชนะบทสนทนาเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บทสนทนาในห้องมันกลายไปเป็นการเอาชนะ มันก็จะกลายไปเป็นบรรยากาศที่ไม่มีใครอยากอยู่ตรงนั้นเหมือนกันก็คือ toxic ยกตัวอย่างง่ายๆ gaslighting คือทำเพื่ออะไร gaslighting คือการพูดให้อีกฝั่งรู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกผิดจุดประสงค์ gaslighting คือเพื่อทำให้เราชนะ gaslighting เป็น strategy เป็นกลยุทธ์ในการสื่อสารที่ทำลายอีกฝั่งหนึ่งเพื่อทำให้เขาแพ้เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นหาคนผิดมากกว่าแก้ปัญหาเอาชนะมากกว่าจัดการประเด็นตรงหน้า3ข้อนี้คือทำให้เป็นการของห้องไม่มีใครอยากอยู่คืออะไรคือ toxic เพราะนั้นกลับไปตอบคำถามง่ายๆเลยเราทำหรือเปล่าบทสนทนาของเราทำให้เกิด3ข้อนี้ไหมถ้าใช่ก็แก้ซะเพราะเรากำลังมาทำให้เกิดบรรยากาศ toxic ในบทสนทนาอยู่
ถ้าเราไม่รู้ตัวเลยล่ะมันมีคนไม่รู้ตัวนะผมพูดจริงๆแล้วเราเคยเจออยู่แล้วเขาอะไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบนั้นแต่มันเป็นอย่างนั้นโดยแบบนิสัยแต่ถ้าเราไม่รู้ตัว
Self awareness มันถึงสำคัญมากนะถ้าถามพี่ self awareness คือการรู้จักตัวเองนะภาษาของ neuroscience มันคือ metacognition คำว่า metacognition คือการถอยมามองตัวเองอีก step หนึ่งว่ากูกำลังทำอะไรอยู่วะเมื่อกี้นี้เรารู้ตัวถ้าภาษาไทยคือสติ
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
การที่เรามีสิ่งนั้นนะมันทำให้เราเช็คตัวเองได้ตลอดเวลาเพราะนั้นไม่งั้นต้องกลับมาถามตัวเองว่าเรา aware ตัวเองบ่อยแค่ไหนเวลาเราคุยในห้องประชุมเสร็จหรือเวลาเราเดือดหรือมันขึ้นในห้องประชุมเสร็จปุ๊บแบบเรารู้ตัวไหมตอนนั้นเราขึ้นอยู่ถ้าเรานึกย้อนกลับไปรู้สึกว่าเอ้ยตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าขึ้นอยู่เราไม่ได้กลับมาบอกเลยว่าฉันโกรธอยู่แปลว่า self awareness เราไม่ดีแล้วงั้นต้องแก้เรื่องนี้ก่อนเพราะถ้าเราแก้เรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีทางรู้ตัวเองเลยว่าตัวเอง toxic หรือเปล่ากับอีกวิธีการหนึ่งคือถ้าไม่รู้ทำไงจริงๆก็ถามคนอื่นเลยไป feedback เลยบอกเขาตรงๆเลยเอ้ยมึงกูขอสัก 2-3 ข้อดิมึงคิดว่ากู toxic ป่าวะแต่มันจะเจ็บปวดนะต้องบอกก่อนมันจะเจ็บปวดแล้วเพราะอะไรที่พี่กล้าพูดว่าพี่ก็เคยเป็นอย่างนั้นมาแล้วแล้วการได้ feedback ตรงๆที่เป็น honest feedback มันเจ็บปวดมากแต่การเจ็บปวดนั้นมันเป็นเหมือนยาขมที่มึงต้องกินเพราะถ้ามึงไม่กินมึงจะไม่มีทาง transform ตัวเองได้เลย